สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 3 นะครับผม มกราคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 2 นะครับผม สำหรับวันที่ 2 นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ 1 กับ 6 นะครับผม สำหรับ 1 สายวิ่งสายรูดมา 3 1 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ สำหรับ 6 นะครับผมมา 5 6 ในรอบปกติและก็ VIP นะครับผม สายวิ่งสายรูดมา 69 ในรอบพิเศษนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 3 จะอยู่ที่ 4 กับ 6 นะครับผม 4 จะมี 4 1 4 2 4 3 4 5 และก็ 4 7 6 จะมี 6 2 6 3 6 4 6 7 และก็ 68 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 1 1 2 2 4 4 5 5 และก็ 6 6 3 ตัวนะครับผมมี 5 4 1 1 4 3 162 แล้วก็ 864 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ